สวัสดี ปีเก่าพ.ศ. 2567 ครับ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนพ้องที่รัก และก็ที่เคารพทุกท่านครับ ปีนี้กำลังจะผ่านไป ผมก็ ขอให้สิ่งที่ไม่ดี ขอให้สิ่งที่ ล้มเหลว ขอให้สิ่งที่ไม่สมปรารถนา ขอให้เคราะห์ให้โศกให้โรคให้ภัยให้เสนียดจันไร ที่มีกับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะครับ จงสูญหายไปกับปีพ.ศ. 2567 นี้ และในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ก็จะถึงปีพ.ศ. 2568 แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องที่รักที่เคารพทุกท่านครับ ให้มีความสุขความเจริญให้มีโชคมีชัยทำการใดให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาคิดสิ่งใดทำการใดก็ให้ได้สิ่งนั้นหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครครับ ไม่มีอะไรที่จะ เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ครับอันไหนไม่ดี ก็เริ่มต้นใหม่ทำในสิ่งที่ดี อันไหนที่ มันไม่ดี เราก็ ไม่ต้องการไม่ต้องทำมันนะครับ ตั้งหลักใหม่ครับสำหรับความล้มเหลวปีที่แล้วคิดว่า ใช้มันเป็นประสบการณ์ นะครับมาเริ่มต้น ปีใหม่พ.ศ.ใหม่เริ่มต้นใหม่มาทำสิ่งใหม่ๆสำหรับท่านที่ทำแล้ว และสำเร็จแล้ว และกำลังจะสำเร็จก็ขอให้สำเร็จและก็ขอให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ทำมาค้าขายก็ให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ให้สำเร็จให้ร่ำรวย ค้าขายก็ให้มีกำไรมากมายมหาศาล ครับ ก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์และองค์ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย ทั้งองค์พ่อปู่พญายมราชพ่อท้าวเวสสุวรรณพ่อจตุคามรามเทพหรือว่า จะเป็น พ่อปิยมหาราชคุณย่าโม โคราชหรือท่านท้าวสุรนารีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะครับหลวงพ่อพุทธโสธรพ่อแก้วมรกตก็ดีพ่อโตบางพลีพ่อโต พรหมรังสีก็ดี ขอจงอำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านครับ มีความสุข ความสมหวัง มีความเจริญรุ่งเรืองทำการใดก็ให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ไม่มีทุกข์ ไม่มีโศก ไม่มีโรค ไม่มีภัย ไม่มีเคราะห์ ไม่มีเสนียดจันไร ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกท่านครับ ด้วยความปรารถนาดีครับจากกับผม นายณัฐพล หมวดสันเทีย สวัสดีครับ